เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ของเด็ดที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ช็อปกันถึงหน้าจอวันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาและเห็ดค่ะของกลุ่มแม่บ้านหนองบัวนะคะ อยู่ที่อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี แนะนำประธานกลุ่มก่อนแม่น้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ของเราเน้นปลากับเห็ดทำไมของเราถึงเลือกเป็นการแปรรูปจากปลากับเห็ดอะจ๊ะแม่น้อย
เพราะว่าหมู่บ้านเราติดกับเขื่อนสิรินธร
อ่า
แล้วก็เห็ดเราก็ปลูกเองทำเอง
ปลาที่เรานำมาทำปลาส้มอะเราเน้นเป็นปลาเขื่อนก็คือปลาธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
แล้วแล้วมันมีการแบบเช่นช่วงนี้ก็มักจะเป็นปลาประเภทนี้อะไรอย่างนี้ไหมแม่น้อยมันเปลี่ยนไปตามช่วงไหมคะหรือว่า
ค่ะก็เปลี่ยนอยู่ค่ะ
ก็เปลี่ยนใช่ไหมคะอย่างวันนี้ที่นำมานะคะเป็นปลาส้มที่ใช้ปลาเขื่อนจากเขื่อนสิรินธรเหมือนกันเป็นปลาอะไรครับหางมันส้มๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ มันจะเป็นทางบ้านเราก็จะเรียกปลาบักโมง <chuckles> ค่ะ
บักโมง มีหลายชื่อไหมคะ
แล้วก็ปลากุลาม
ปลากุลามฝั่งนี้นะคะจะเป็นปลาส้มปลาวงนะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีปลาร้าบองมีแหนมเห็ดแล้วก็มีแบบข้าวกล่องข้าวเกรียบอะไรอย่างนี้และอย่างเห็ดนี่ปลูกกันก็คือบ้านสมาชิก
เขื่อน ค่ะ บ้านสมาชิก มีเห็ดนางฟ้านางลม แล้วก็เห็ดบด
แต่ว่าสินค้าที่เราจะส่งให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะเป็นสินค้าที่แปรรูปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันก่อนปลาส้มนี้นะคะถ้าทอดออกมาก็จะเป็นตัวตัวแบบนี้เนาะอันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตชิมอันนี้โนยังไม่บีบมะนาวนะคะจะได้รู้ว่าปลาส้มสองวันเนี่ยเปรี้ยวแค่ไหน เฮ้ยแต่เนื้อปลาอร่อยมากเลยแม่คือ ตอนนี้ยังไม่เปรี้ยวนะคะจะยังออกเค็มแต่เนื้อปลามันเหมือนปลาทอดที่เนื้อแบบนุ่มๆมีความเป็นริ้วๆของเนื้อปลานะคะอร่อยมาก
เพราะว่าปลาส้มมันขึ้นอยู่กับอากาศเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าอากาศร้อนจัด สองวันก็ส้มเปรี้ยวแล้ว
อืม
เออ ถ้าอากาศไม่ ไม่ร้อนจัดก็จะเป็น สาม วัน
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราซื้อไปเราก็ไปแบ่งทอดก่อนเนาะ
เก็บเปรี้ยว ค่ะ
อาจจะลองทอดก่อนสักตัวว่าแบบเอ้ยตัวนี้มันแบบเออยังยังไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วค่อยเก็บไว้ข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถ้าเปรี้ยวแล้วก็ทยอยทอดนั่นแหละเพื่อชิมว่าเราชอบใจแค่ไหนเราค่อยเก็บเข้าตู้เย็นเพราะถ้าเข้าตู้เย็นปุ๊บมันจะหยุดเลยเนาะมันจะไม่เปรี้ยวแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ยังถือว่าไม่เปรี้ยวมากนะคะแต่อร่อยเดี๋ยวเราดูราคาปลาส้มกันนะคะแพ็คนี้เนี่ยประมาณแปดร้อยกรัมเท่าที่โนประเมินด้วยสายตาเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสิบตัวแน่นอน
ค่ะ
ราคาอยู่ที่แพ็คละหนึ่งร้อยบาทมาดูที่ปลาวงบ้างปลาวงเนี่ยนะคะทอดกินกับส้มตำแกงส้มหรือแบบกินกับนี่เลยแจ่วปลาร้าเนาะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวปุ๊บตามแจ่วหักปลากรอบๆทอดเนาะแซ่บหลายปลาวงนะคะแพ็คนี้นะคะมีทั้งหมดสี่วงราคาห้าสิบบาท อ้าวมาต่อค่ะที่ปลาร้าบองมั่งปลาร้าบองนะคะให้ดูเนื้อของเขานี่ก็คืออย่างที่แม่บอกว่าเน้นสมุนไพรเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นปลาร้าบองแบบดิบนะคะย้ำว่าถ้าคุณผู้ชมทานสุกก็แค่เอาไปผัดเนาะไปผัดให้มันสุกก็ได้เป็นปลาร้าผัดสุกแล้ว
ใช่
เผ็ดไหมจ๊ะแม่ของเรา
เผ็ด
เน้นเผ็ดไหม
แต่ว่าเป็นเผ็ด อ่า สมุนไพร ข่าจะมาเยอะ
อือหือ
แล้วก็หอมกระเทียมก็เยอะ
บอกเลยนะคะว่าปลาร้าบองบ้านนี้คือรสชาติเผ็ดร้อนมากกินเข้าไปปุ๊บรสชาติกลิ่นของข่านี่มาก่อนเลย
ค่ะ
อร่อยมากคือจัดจ้านแล้วก็มันไม่มีไม่มีเวลากินเข้าไปบางบางบางทีเนาะปลาร้าบองบางทีอะถ้ามันเครื่องสมุนไพรมันไม่ได้เยอะอะมันจะมีความปลาร้าอยู่เนาะมันจะมีมีกระดูกบ้างอะไรบ้างอันนี้ไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เนี่ยตักนิดเดียวนะจะจ้ำกับข้าวเหนียวก็ได้หรือคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะกินกับปลาวงทอดนะตามด้วยหน่อไม้ต้มหวานๆอร่อยเลยนะคะ
มีกลิ่นปลาร้า ค่ะค่ะ ใช่ ลวกผัก จำพวกผักลวกต่าง
ผักลวกเนาะมันเข้ากับผักลวกนะคะเนาะปลาร้าบองนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองขนาดหลักๆเลยกระปุกใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่กระปุกละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ตัวกระปุกเล็กแบบนี้นะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทมาดูของดับเผ็ดกันบ้างนะคะก็คือเห็ดสวรรค์อันนี้เนี่ยมันมีพริกทอดแล้วก็มีสมุนไพรอยู่จะเห็นว่ามีตัวเห็ดแล้วก็มีพวกหอมเจียวเราใช้เห็ดกี่อย่างคะแม่ใช้เห็ด
ๆค่ะ ใช่ ค่ะ เห็ด หนึ่ง อย่างค่ะ
ก็คือ
นางฟ้า
นางฟ้า
ค่ะ
ชิมก่อนเลยอร่อยเค็มๆหวานๆค่ะถ้าไม่กินไปที่พริกทอดเด็กกินได้เพราะว่าเราไม่ได้แบบทุบพริกหรือคลุกไปในนั้นเราแค่ทอดเสริมลงไปเนาะเห็ดสวรรค์นะคะกระปุกนี้สามสิบห้าบาทสามกระปุกร้อยมาแหนมเห็ดแหนมเห็ดที่นี่ลูกแบบใหญ่โตมโหฬารมากนะคะเนี่ยให้ดูนะคะใหญ่มากมีแบบเป็นลูกๆแบบนี้แล้วก็แบบกระปุกตัวแหนมเห็ดเรามีแบบว่าจุดเด่นไหมแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ต้ม จะอยู่ตรงกระเทียมกระเทียมแล้วมันจะชวนหอมนะคะชวนกินค่ะ
อ่า หอมกระเทียม เน้นเปรี้ยวไหมคะหรือว่า
เปรี้ยว
อย่างหนูซื้อหนูซื้อแหนมเห็ดไปหนูควรเอาไว้ในตู้เย็นหรือว่าไว้ข้างนอก
ถ้าเปรี้ยวเราเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ จะเก็บความเปรี้ยวไม่ให้มันเปรี้ยวไปอีกใช่
อ๋อไม่ให้มันเปรี้ยวไปเรื่อยๆ คือแสดงว่าถ้าซื้อไปเนี่ยเวลาคุณผู้ชมกินนะคะถ้าแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเปรี้ยวแบบนี้พอแล้วเข้าตู้เย็นเลยแต่ถ้ากินแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเปรี้ยวเอาไว้ข้างนอกตู้เย็นก่อนถูกไหมคะ
<chuckles> ใช่ ค่ะ ค่ะ
ชิมแหนมเห็ดหนูชิมแบบตุ้มนะคะอันนี้หลายวันยังจ๊ะ
สอง คืน
คือแหนมเห็ดอะส่วนใหญ่มันต้องแหนมกับพริก
ค่ะ
ขี้หนูด้วยบางที่เขาจะแปะเอาไว้แต่บ้านนี้เขาจกไว้ตรงกลางเลยนะคะ
<laughs>
และพริกบ้านนี้สมบูรณ์มากเราจะบอกให้เพราะฉะนั้นตอนกินก็ระวังนิดนึงนะคะอันนี้เราจะกินแบบไม่กินกับพริกนะคะอืมกรอบหอมกระเทียมอีกสองวันอีกสองวันเปรี้ยวอร่อยเลยไม่เค็มมากนะคะแต่ว่าอันนี้จะยังไม่เปรี้ยวมาก
ค่ะ
แต่มันได้ความกรุบกรับหนึบหนับของแหนมอะเนื้อเห็ดนี่คือล้วนๆเลยแม่ใส่ข้าวไหมต้องใส่ข้าวไหม
ใส่ด้วย
ชอบมันกรุบกรับกรุบกรับเนาะ อร่อย มาดูราคาแหนมเห็ดนะคะ มีสองแบบแบบกระปุกแล้วก็แบบแหนมตุ้ม
ตุ่ม
ถ้าแบบแหนมตุ้มเนี่ยจะมีแพ็คห้าลูก ราคานะคะ ก็คือจะกระปุกหรือว่าจะเป็นแบบแหนมตุ้มแบบนี้เนี่ยห้าสิบบาทเท่ากันเป็นราคาที่ไม่รวมส่งนะคะ ปิดท้ายด้วยนี่ค่ะ ข้าวเกรียบเห็ด อันนี้เน้นเป็นเห็ดนางฟ้าเหมือนกันไหมคะ
ค่ะเห็ดนางฟ้า
อืม ไม่เผ็ดพริกไทยเกินไป
แต่ข้าวเกรียบทางกลุ่มของเรานี่จะทำพิเศษนะ ปกติแล้วเขาจะใช้น้ำเปล่าผสม
ค่ะ
อันนี้เราจะใช้น้ำที่เราทำแหนมเห็ด
น้ำจากการนึ่งเห็ด
ค่ะ แล้วมันจะได้รสชาติเป็น เป็นเห็ดออกมาอีก
เป็นข้าวเกรียบที่กินเพลิน ไม่เค็ม ไม่หวาน แล้วก็ไม่เผ็ดพริกไทย คือกำลังดี ข้าวเกรียบเนี่ยมีทั้งแบบทอดแล้ว แล้วก็ซื้อไปแบบทอดเอง
ค่ะ
แบบทอดแล้วนี่ก็คือเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ อันนี้เราขายอยู่ที่กระปุกละ
ยี่สิบบาท
แต่ถ้าจะคุ้มๆต้องอันนี้ซื้อไปแบบว่าทอดเอง แพ็คแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่แพ็คละหนึ่งร้อยบาท ประมาณสักสามขีดเนาะประมาณสามร้อยกรัมนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
วันนี้นะคะต้องบอกว่าคุณผู้ชมที่ดูเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรเนี่ยเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยก็คือซื้อครบห้าร้อยบาทส่งฟรี เป็นโปรโมชั่นที่หมดเขตภายในสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมที่ดูแล้วสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ เข้าไปสั่งซื้อได้ผ่านทาง Facebook กลุ่มแม่บ้านหนองบัว อันนี้คือชื่อ Facebook ของเราเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีเบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้นะคะ คุยกับทางกลุ่มแม่บ้านโดยตรงซื้อขายกันโดยตรงได้เลยนะคะส่วนคุณผู้ชมที่เป็นกลุ่มแม่บ้านเหมือนกัน หรือว่าเรามีการรวมกลุ่มกันจะเป็นมูลนิธิหรืออะไรมีการผลิตสินค้าชุมชนนะคะ แล้วอยากให้เรื่องเด็ดโตโลของเราเนี่ยทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์นะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเราทำให้ฟรีไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแต่ว่าส่งข้อมูลเข้ามาผ่านทาง Facebook ของเรื่องเด็ดโตโลนะคะ ทีมงานก็จะมีการดูข้อมูลอีกทีแล้วก็มีการประสานกลับไปนะคะพบกับรายการเรื่องเด็ดตะโลนะคะ รายการที่จะสรรหาสินค้าชุมชนมาให้คุณผู้ชมได้ช็อปกันถึงหน้าจอนะคะ แล้วก็รวมเรื่องราวดีๆ เรื่องราวเด็ดๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบเพลินๆ แบบนี้ค่ะ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ วันนี้โนกับแม่น้อยลาไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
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 ชมพู่เมืองแพร่ เดือนกันยายน
ชมพูเมืองแพร่จะออกในช่วงฤดูฝนของจังหวัดแพร่ ซึ่งก็คือประมาณเดือนกันยายนพอดีเลยอ่าเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานและกรอบ ถ้ามีโอกาสได้ลองก็จะอร่อยมากเลย นับว่าเป็นผลไม้ที่อร่อยและสดชื่นมากเลย
อ๋อ ประชุมทั้งวัน
อ่า
ประชุมประชุมประชุม อะไรสั่งอะไรสั่งชมพู่เหรอได้ยิน
พี่ ไม่ภูกำลังทำเนี่ยให้ เอ ไอ ช่วยอยู่ช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ยช่วยหาสวนเด็ดอยู่นะ
หาสวนเด็ด
ขอรูปหน่อยชมพู่เมืองแพร่
นี่ เร็วๆวันนี้นี่คือฝ่ายขายการตลาดทีมออนไลน์เขาจะมาประชุมกันแกก็ต้องเข้าเอาจริงๆ
อืม เหรอประชุมประชุมเรื่องอะไรวันนี้
อืม จำได้ไหมคราวที่แล้ว
อืม
สกู๊ปของกสทชเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลคลื่นความถี่
อ่า
ที่ฉันให้แกเขียนและแกเทฉันนี่แหละ
จำได้จำได้ <laughs> จำได้จำได้
เออ
ถ้าเรื่องนี้เอาจริงนะพี่ภูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ประมูลคลื่นความถี่ ความถี่เฮ้
ความเฮ้อ
ความเท่คลื่นความเท่อะพี่บอกพูเลยอันเนี้ยพูพอไหวแต่ว่าถ้าเรื่องเนี้ยพูว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับพูเท่าไหร่หรอก
โอ้ จะว่าไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่าจริงๆก็คือการที่เขาประมูลกันเนี่ยมันก็เพื่อประโยชน์ของพวกเราไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราสองคนนะพวกเราทุกคนเลยก็คือประชาชนที่ใช้งานทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม อ่า คือตัวของเก่าเนี่ยพูเข้าใจแต่ว่าของใหม่เนี่ยเพื่ออะไรพี่
อืม อืมก็คืออย่างคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันสามร้อย
อืม
เมกะเฮิรตซ์เนี่ยรองรับทั้ง สามจี จนถึง ห้าจี ใช้สำหรับรับข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเอาไว้เสริมการใช้งานในพื้นที่ที่มีความต้องการการใช้งานสูงมีผู้คนใช้งานแบบเป็นจำนวนเยอะๆอะไรเงี้ย
อ่าแบบออฟฟิศเราอย่างเงี้ยนะ
ใช่แบบหรืออย่างส่วนของคลื่นความถี่ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี้ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการดาวน์โหลดซึ่งก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรับข้อมูลขนาดใหญ่ให้กับความถี่อื่นๆคือถ้าเรียกง่ายๆก็คือว่าทุกๆคลื่นความถี่เนี่ยเขาก็จะมีมีจุดเด่นที่แตกต่างกันแต่ว่าเขาก็จะทำงานให้มันสอดคล้องกันอืม
อืม อ๋อ อืม อ๋อ
อย่างอ่ะเราประชุม video conference อย่างเงี้ยหรือฟังพอดแคสต์ดูภาพยนตร์สตรีมมิ่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ยเกี่ยวข้องหมดเลย
อืม จริงพี่เรื่องพวกนี้นะเดี๋ยวเนี้ยเวลาไปถ่าย ออกกองสวนเด็ดอย่างเงี้ยเจอชาวบ้านเจอแม่แม่นะปลูกสับปะรดปลูกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปต้องไปรอขายตามตลาดแล้วนะไลฟ์ขายเลยไลฟ์สดขายกันแบบว่าฉ่ำเลยอะออเดอร์เพียบแล้วคือลื่นปื๊ดไม่มีสะดุดอืม
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทุกวันนี้เทคโนโลยีมันสำคัญความต้องการใช้งานของคนก็เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ต้องมาสอดคล้องกับความต้องการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ
อืม อ่า อันเนี้ยถูกต้องเลยเทคโนโลยีก้าวไปอะแต่ยังไงอะมันก้าวไม่ทันพี่โนหรอก
อืม
เอาตรงนะ เอ ไอ จะ เก่งขนาดไหนอะพี่โนเก่งกว่าเยอะ
มาตรงเนี้ย
หึ
เดาออกเลย
<laughs> ทำไมพี่
งานไม่ทำอีกแล้ว
<laughs> ไม่
ฉันจะประชุมแล้ว
พี่ช่วยหาหน่อยนะ
และอะไรมักอะไรชมพู่เพชรชมพู่เพชรอะไรแพร่อ๋อแพร่แพร่
สวนเด็ดสวนเด็ดสวนเด็ด แพร่แพร่ ช่วยหาหน่อยนะสวนเด็ดนะ เอไอมันสู้พี่ไม่ได้หรอก
ตลอดอะตลอด อืม ไม่มีใครสู้แกหรอกเรื่องนี้
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทยลุ้นทองมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ตัดชิ้นส่วนฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญ เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสามสี่ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
Amarin Tiwi.